อาจารย์เจนขอนำเสนอกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคประจำปี 2565 กระเป๋าสตางค์ที่อาจารย์เจนสั่งทำพิเศษด้วยลวดลายที่เป็นรูปเหลี่ยมประกายเพชร ที่จะเปล่งประกายค่ะดูดซับรับโชคให้กับคุณ สีของกระเป๋าสตางค์นั้นนะคะอาจารย์เจนจะจัดให้ตามวันเดือนปีเกิดของเจ้าของที่ใช้ค่ะเพื่อให้สีเหล่านั้นดึงดูดพลังทางการเงินดูดทรัพย์ดูดโชคขจัดปัญหาหนี้สินให้กับคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนจะมาพร้อมกับสหัสธาตุยันทรงพลังที่รวมพลังธาตุทั้ง7แห่งจักรวาลเพื่อปรับสมดุลทางการเงินพร้อมด้วยเงินขวัญถุงที่เหมาะสมกับคุณขนาดของกระเป๋าสตางค์เป็นขนาด 13 เซนติเมตรคูณ 9 เซนติเมตรซึ่งกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคนั้นราคาเพียง 199 บาทท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุสศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์แห่งตัวเลขจะมาเปิดดวงพยากรณ์ให้กับผู้ที่เกิดปีชวดประจำปีพ.ศ. 2565 หรือปีขานธาตุน้ำดวงของผู้ที่เกิดปีชวดจะเป็นอย่างไรบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดปีชวดนะคะดวงชะตาของคุณในปีพ.ศ. 2565 หรือปีขานธาตุน้ำถือว่าผู้ที่เกิดปีชวดนั้นไม่ได้รับแรงปะทะโดยตรงจากปีขานแต่ดวงชะตาของคุณนั้นนะคะก็มีโอกาสที่ดีและมีข้อที่ควรระวังมากมายค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปเจาะลึกดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีชวดกันค่ะ ผู้ที่เกิดปีชวดในปีพ.ศ. 2565 คุณนั้นนะคะจะมีโอกาสได้สร้างบ้านได้เริ่มซ่อมแซมหรือต่อเติมบ้านก็ได้ต่อเติมที่ดินบางคนมีที่ดินเปล่ามีโอกาสได้ล้อมรั้วหรือบางคนนะคะก็มีเกณฑ์ได้ซื้อขายได้ผลประโยชน์จากอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถยนต์คอนโดเพราะว่าผู้ที่เกิดปีชวดปี 2565 ถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเพื่ออะไรเปลี่ยนแปลงเพื่อก้าวหน้าบางคนนะคะมีโอกาสได้บ้านหลังแรกในปีพ.ศ.
2565 แต่การได้มาซึ่งบ้านหลังแรก คุณนั้นอาจจะนะคะเริ่มต้นเป็นหนี้ที่จะต้องผ่อนรายเดือน เรียกได้ว่าหลักทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์อาจจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหนี้สิน หรือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิต และไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการใช้เงินได้ค่ะ ดังนั้นผู้ที่เกิดปีชวดในปีพ.ศ. 2565 อาจารย์อยากให้คุณนั้นใช้สติให้มากๆ และพยายามใช้เวลาให้เยอะๆ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นคุณจะได้เป็นเจ้าของ หรือคุณจะได้อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งใครที่รอผลประโยชน์จากอสังหาริมทรัพย์ ที่คุณนั้นนะคะอาจจะเป็นนายหน้า ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนซื้อหรือคนขาย หรือคุณจะได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของมรดก หรือได้ผลประโยชน์ในเรื่องของนะคะเจ้าของร่วมก็ได้ค่ะ และผู้ที่เกิดปีชวดนะคะในปีพ.ศ. 2565 นี้ มีโอกาสค่ะที่คุณนั้นจะเสียเงินก้อน เพื่อที่จะได้เงินก้อนที่ใหญ่กว่าเดิม ดังนั้นใครทำงานเกี่ยวข้องกับการลงทุน ก็อาจจะนะคะมีโอกาสเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินได้ในปีพ.ศ. 2565 หรือมีโอกาสดึงเงินเก่าเก็บเนี่ยมาลงทุนได้ หรือนะคะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เป็นรูปเป็นร่าง เพื่อที่จะก่อร่างสร้างกำไรสร้างผลประโยชน์ในอนาคตนั่นเอง เรียกได้ว่าปี 2565 จะเด่นมากเรื่องการเงิน เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของผู้ที่เกิดปีชวดก็ว่าได้ค่ะ และนะคะผู้ที่เกิดปีชวดในปีพศต่างๆจะเด่นเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียงลำดับความเด่นและลำดับความที่จะต้องควรระวังกันเลย ผู้ที่เกิดปีชวดในปีพศ 2491 และผู้ที่เกิดปีชวดในปีพศ 2551 ในปีพศ 2565 นี้ คุณจะเด่นในเรื่องของการศึกษา เด่นในเรื่องของการงาน เด่นในเรื่องของธุรกิจ เด่นในเรื่องของการลงทุนอสังหา คุณนั้นจะมีโอกาสนะคะที่จะได้รับเงินทอนเงินก้อนนะคะ รวมถึงมีโอกาสได้รับในเรื่องของความไว้วางใจ และที่สำคัญคุณจะมีเซนส์นะคะในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ดี ในเรื่องของนะคะการที่จะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์เป็นก้อนก็ดี เด่นมากเป็นพิเศษในปีพศ 2565 นั่นเอง ต่อมานะคะผู้ที่เกิดปีชวดในปีพศ 2503 คุณจะเด่นเรื่องของการเงิน ในปีพศ 2565 นี้ คุณจะได้เงินก้อน มีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภ ชีวิตของผู้ที่เกิดปีชวดในปีพศ 2503 นั้น จะเริ่มมีหนทางที่ดีขึ้น เรียกได้ว่าจากชีวิตคุณเนี่ยที่จมมาระยะหนึ่งเนี่ยจะเริ่มลืมตาอ้าปากได้ เพราะความช่วยเหลือและประสบการณ์และความสามารถส่วนตัวคุณค่ะ และผู้ที่เกิดปีชวดนะคะในปีพ.ศ. 2515 ในปีพ.ศ. 2565 นี้ต้องระวังให้ดีระวังโดนหักหลังระวังโดนนะคะเสียรู้ระวังสร้างศัตรูโดยที่เรานั้นคาดไม่ถึงดังนั้นคุณนั้นจะต้องเสริมสร้างบุญบารมีนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกนะคะในท้ายๆว่าเราต้องทำบุญอย่างไรนะคะต่อมานะคะผู้ที่เกิดปีชวดในปีพ.ศ. 2527 สิ่งที่จะต้องเด่นเนี่ยมันเรื่องการเงินแน่นอนอยู่แล้วแต่คุณต้องระวังเพราะคุณนั้นจะเสียชื่อเสียงดวงชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญนะคะระวังสุขภาพของคุณด้วยโดยเฉพาะโรคเดิมๆโรคเก่าๆโรคที่เกี่ยวข้องนะคะกับพวกกระดูกนะคะโรคที่เกี่ยวข้องกับตับปอดการหายใจต่างๆนั่นเองและผู้ที่เกิดปีชวดนะคะในปีพ.ศ. 2539 ถือว่าเป็นผู้ที่เกิดปีชวดเนี่ยเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายระวังความไม่แน่นอนระวังความผิดหวังและระวังในเรื่องของการเสียเงินก้อนและเสียความรู้สึกมีโอกาสนะคะที่จะถูกปรับทัศนคติกับคนในครอบครัวรวมถึงคนรักได้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดปีชวดนั้นนะคะควรที่จะไปทำบุญเสริมบารมีที่ไหนกันบ้างผู้ที่เกิดปีชวดนะคะในปีพ.ศ. 2565 นี้ควรไปไหว้พระค่ะโดยเฉพาะนะคะไปไหว้เทพแปดเซียนที่วิหารเซียนนะคะพัทยาชลบุรีนั่นเองหรือถ้ามีโอกาสนะคะให้ไปวัดมังกรกมลราวาสหรือวัดเล่งเนื้อยี่นั่นเองค่ะและนะคะให้คุณนั้นทำบุญเสริมบารมีค่ะโดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวข้องกับคนพิการและคนตาบอดนั่นเองเดือนที่เด่นนะคะของผู้ที่เกิดปีชวดในปีพ.ศ. 2565 จะทำการสิ่งใดก็ดีจะมีโอกาสได้ผลประโยชน์ทางการเงินก็ดีและจะเป็นเดือนที่คุณนั้นนะคะต้องก้าวกระโดดและมีความสัมพันธ์อันดีกับคนรอบตัวนั่นก็คือเดือนมกราคมเดือนเมษายนและเดือนสิงหาคมและเดือนนะคะที่ผู้ที่เกิดปีชวดต้องระวังในปีพ.ศ. 2565 โดยเฉพาะนะคะระวังในเรื่องของการลงทุนระวังนะคะในเรื่องของการตัดสินใจโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่สำคัญโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นั่นคือต้องระวังในเดือนมิถุนายนค่ะและอยากให้ผู้ที่เกิดปีชวดนะคะหาสิ่งที่มาพกนะคะเพื่อเสริมความมั่นอกมั่นใจเพื่อที่จะเรียกโชคลาภในปีพ.ศ. 2565 การพกลิงหยกนะคะไว้กับตัวหรือไปหานะคะลิงหยกเนี่ยตั้งไว้นะคะในห้องนอนหรือบนโต๊ะทำงานก็ได้และเสริมมงคลนะคะด้วยพระโพธิสัตว์อุ้ยท้อก็จะทำให้ผู้ที่เกิดปีชวดนั้นอุ่นใจไม่มากก็น้อยนั่นเองค่ะสีที่จะทำให้ผู้ที่เกิดปีชวดนั้นเฮงและปังตลอดปี 2565 นั่นก็คือสีเขียว สีเหลือง และสีฟ้าค่ะ ส่วนเลขนำโชคตลอดทั้งปีของผู้ที่เกิดปีชวดนะคะ นั่นก็คือเลข 2 เลข 6 และก็เลข 8 ค่ะ และนี่ก็คือนะคะการเปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดปีชวดในปีพ.ศ. 2565 ถือว่าคุณนั้นไม่ได้มีดวงชะตานะคะที่เด่นมากมาย แต่เงินเนี่ยอาจารย์ยอมรับเลยว่าผู้ที่เกิดปีชวดในปีนี้เนี่ยเงินเต็มกระเป๋าแน่นอน และที่สำคัญมีสตินะคะในการที่จะดำเนินชีวิต ไปที่ไหนนะคะอยากให้คุณนั้นพยายามนะคะไปกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทาง รวมถึงนะคะจะไปทำการสิ่งใดในที่ดินนะคะอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ อย่าลืมจุดธูปนะคะขอพรศาลพระภูมิศาลตายาย ก็จะทำให้นะคะทุกสิ่งที่คุณนั้นคาดหวังไว้ในปีพ.ศ. 2565 สำเร็จได้อย่างปลอดโปร่งขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้